เคยลูกหลานเนาะ
อ่า
ใช้เก้าอี้คือหลายอันอยู่น่ะ
นี่นะนี่นะ
เนี่ยลูกหลานเยอะ
อื ม
โมเท
สบายดีป้าลุงวัดสุขสุข
ได้กินม่วงบ่
เออ
คนเด้
เออ
อเนาะ
เออ
อาจ้าก็ลูกจ้า
ดีค่ะ
สบายดีโห
เออ เออสบายดี
ทางมีตู้แม่ มาเล่นน้ำลานน้อย
กินมะม่วงเลยนะ
ถ้าอยากทราบผมเลย
อืม
อืม
ผมอืมตามตัวจะเอา
เราอยากสระผมแต่ว่า
ใช่อ้วนตัวเสียดนั่นแหละอ้วนมันเขากลับไปแหละ
พาบังเนาะฮะ
เอาเบิดหมาก
เข่าแห้งลีนะบ่แล้ว เข่าแห้งหรือบ่แก่แห้งหรือบ่ เฮาก็ปาดเอาจอยปาดปาดเอาแบบคือเฮาสิกินสมนะ สิ้นมันหน่อยเนาะ
เอาง่วงซอกว่านางมา
เข่ากลับบ่ละติ
กูก็บ่ได้มาให้ท่าเช้านี่ว่ายันว่าถ้าไปกินเบิด
โอ้ยปล่อยนั่งเอาไปจะเบิด
นะ แค่ลาบหลายเนาะจะได้แบบนี้
ปาดเอาปาดเอาแบบสิได้ถ้ามันนั่นกะ
อืม
มัน
ก็เหยียบตีนตัวบ่แม่
จอย ตัวใดมันเข้ากลับก็ได้ เอ๊ะ
อื ม
อ่ะบายดีก่อนบายดีก่อนได้ผ้าบายดีแหละ
เพิ่มมะม่วงเพิ่มค่ะของเฮีย
มียังอันนี้คือใส่เสื้อ
อากาศตากพอดีมันหนักม่วง
คือหนาวแท้นี่
ดีแซ่บเลย
ติดที่ยังไง
กีฬาเห็ดยังลูกนี่
เดี๋ยวมันมันเพิ่มมันทำเสียงมาเห็นมา
ที่บอกว่าอันนี้นะ
มะม่วงยัง ตัวใด
แต่ว่ามันหมักม่วงเพิ่มเราเห็น มันเพิ่มในห้าเอามาที่ละมันลอกมายังแล้ว
บ้าเบิ่งแน่เบิ่งแน่ มีความพยายามขนาดปากคูไป
อืมเก่งแท้
เอาเมียไหมเอนะ
เก่งแท้บ่งขนน้อยตัวนี้
เมียได้ค่ะ
บ่งขนน้อยตัวนี้ เห็ดยังบ่งขนตัวนี้ ฮะ
เอามีดเวลาไป
บ่งขนตัวนี้
มายืนนะ
บ่งขนตัวนี้นะ อย่าเฮ็ดของอาเลย ลงมาไหม ตกนะ
หมากเขากลับหมากบ่เขากลับ
ลงมาแม่ลูกอืมตัวใดเขากลับเขากะ ปาดเอาชิ้นมัน เนาะ
อืม
ตัวใดอัน
กินของเขาตัวนี้ที่
เขากลับแล้วก็ยา
อ่าครับ
อืม ปาดออกแล้วจอยบเอาก็ยาในมัน
อืม
เขาเลย มีดไผมีดไม่ห้างบ่
นี่มา
กูห่างเนี่ย
เออ
แต่ว่าผัวกันก็บ่เคยผมมีดคือกันนะแต่หลังบ้าซื่อ
มีแต่คมมันเบิดเลยซื้อมาให้บ่ เบิดหันกับขีดใช้คก
ยังปาดเอาไปที่บอก
เอาถ้ามันเขากลับปาดเอาสั้นละ
ว่าคนเก่ง
ถ้ามันเขากลับแล้วปาดเอาสั้น
หากินเองอะไรเขา
มาไม่ตู้ก็มานำบ่
มาไอ้ดำเขากับกูมาแล้วกูกิน
รุ่นไปไกลใส่กับไปน้ำไม่มา
บ่
อืม โอ้ก็มากับกูมาก็นั่งเข่ากูอยู่หันแล้ว
อืมคนติด
อืม
พุ่นเด้เดี๋ยวนี้ มาพี่นะลูก
ติดมาลำวะ
ที่ลำได้เทิงเช้าเทิงแรงได้แต่เช้า
อืม
ยาได้
<laughs> อันนี้แหละค่ะเรียกว่ามัน
อืม อืม
<laughs> ดีต่อใจ
ยาแล้วจะกี้กัน ที่ยาแล้ว
<coughs> มียังลูก มียัง
เราก็ได้ลูกเลยดำ
เฮ็ดมาสอนอาอีกเว้ย
ได้ลูกยา
มัน เอาครับเนาะ
ที่ได้มาได้ยำผลเนาะได้ยังจากเนาะ
มันเข้ากลับไปเนาะถ้าบ่เข้ากลับนะพอดีผ้าครึ่งผ้าครึ่ง
อืม
คักแล้วเข้ากลับแล้วไปชีดมันหน่อยเนาะ
อืม
เอาง่วงซอ
ม่วงหลายเขาเฮ็ดจังไดเขาก็เฮ็ด
<laughs> ชื่อนี่แพงได้นี่ อันอยู่ประเทศนอกนะซ้ำนี่นะเศร้าดอนพู
โอเค
แม่น
บ้านเฮานี่แม่นและของไผ
อืม
ของเฮาเบิดดิ
ของเฮาว่าถ้าเฮาอยากว่ะ
เขาเบิดเขาอยาก
เสียดายแต่หู้ซ่าเกินไปมันเข้ากลับอยากลอง
น่ะกกเฮาน่ะย่างอยู่ไปเอาแล้ว
บ่
น่ะตีละเราทำตีอย่าไปตี
ไปเอามาแล้วยังนะ
ไหน
นี่นี่ นี่ อยู่ทงหน้านี่
น่ะของพ่อกันเหรอ
ของพ่อกันบ่โอ้ย
ผู้ใดผู้ใดของเฮาผู้ใดกกใหญ่ผู้ใด
อืม
อือเสร็จไปแม่เลยตี
อืม
ของพ่อกัน
ลบเนาะ
มึงมองไงกุ๊กอัน
ซื้อมาเมื่อนั้นได้ตัวนี้กะมีดตัวนี้นะ ถ้ามีดเขามันก็คักเลยเอาบ่สิไปเอามาให้
อ๋อ
เขา
เอาอยู่เพื่อนนั่นแหละเพื่อนนั่นคนมีผัวแล้ว
บ่บ่บ่ บ่เอาบ่เอา
<laughs> เอาจากปลอกงาม
เขาอยู่
สั่งเลย
โดย
มาม้าเพิ่นบอกเว้ย
ส่งเปื่อนบ่ได้ว่าถูอะไรกลัว
ถูเอาไรไอ้พาสักจังเมื่อยนะ เสือนี่ก็ใส่ให้กลัวเพิ่นหนาว
ส่งชุดหนึ่งเปลี่ยนชุดหนึ่งได้เช้านี่
ให้กลัวบ้องคน
สาวชวนน่ะใส่สีผู้กับคักดิ
โอ้ยตมวะ
อืม บ่รู้
หมุนไปวะ
ใส่เกิบบ่ถึกข้างเลย
หมุนไปด้วยตมเต็มวะ
ใส่ได้ใส่เกิบบ่ถึกข้างนะ ใส่ได้ใส่เกิบบ่ถึกข้างนะ
มาอาบน้ำบันให้
ว่าจ๋า
บัดดินน้ำมันมือม่วน
อืม
ชาวสวนดินน้ำม่วนปัวปัว
ว่านะ ใส่เกิบบ่ถึกข้างอุ้ย อุ้ย ไปใส่เกิบบ่ถึกข้างนะ
เออ
เฮ้ย
เอาผู้ดีกิน
เออแบบสั้นแหละจอย
น้อยก็ยามันหมดพอดี
มันน่ะนะ
คือออกมากินด้วย
เขาห้องม่วงเบาไว้เนาะคนไทยนะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ม่วงวาวต่างหากนะงาม
เบาต่างหากบ่มันเป็นได้เบานะ
มันก็เป็นมันป้อมๆแบบนี้แต่มันมันบ่ได้แบบนี้มันคิ้วตัวม่วงนั่นนะ
ม่วงเบานะ
มันเป็นตลอดม่วงนั่นนะ
เออ
มันชุกนี่ศพมันเป็นเส้นศพเนี่ยมันเป็นเส้น
เออ
บ่เห็นหมองม่วงคันมัน
บ่
เนาะ บ้านเฮาเอิ้นม่วงคันเนาะ
อืม
เฮ้ยเบิ่งคือเถียงกันแท้
เอาการเห็นหน่วยป้อม
อืม คิวแบบคือหมองม่วงคันเลยเลย
อืม
ได้แต่ข้างเดียวได้ที่ข้างนึงบ่ได้เนาะน่ะ
เอามากิน อืม
เบาหย่องติ
เบาแห้งดิเบา
<laughs>
นะมันจะเป็น
อื
มันมันเป็นตลอดม่วงนี่นะ
ม
บ่
ใบมันน้อยแท้เนาะมีแต่กระพองปลูกอีพองออกมา
ม่วงซามบ่รู้นะ
มองตามไปรู้นะ
สามฤดูคักเด้เป็นตลอดได้
นี่นะเขาเฮ็ดกันนี่นะเขาเฮ็ดม่วงรองกัน
อืม คักได้ไปเถอะเนาะ
เห็ดใส่กระปุก
ตักปลาเด็กได้แน่น่ะ
เออ อันนี้ก็ตักได้คือกันถ้ามันเฮาผัดเอามัน
อืม มันเป็นมันเป็นคักเป็นแน่ได้มองเบาไงปุ่มหนึงนะ
มัน
เออเนาะลูกเมียกันเนาะ
ปุ่มใหญ่ใหญ่ไง
เออ
ปุ่มเดียวกันนะ
เออเงี้ย
จะคิดว่ามันคือกัน
บ่บ่คือ
คือน่ะ
มันคือ
มองเบาไงมันสิลบก่อนจะนี่ม่วงกันเฮาปกติเลย
มันมัน มันอยากคือม่วงใหญ่เนาะ
แม่ปุ่มปุ่มอยู่ไง
มาเอาแนวขูดไป
คือม่วงใหญ่ตอนนี้น้อย
แต่ว่าเอาเคียงมานำได้ค่ะ
แนวขูดแต่บ่เห็น
จะไปขีดคกก่อน เชะเชะ
มันเป็นปุ่มอยู่ในปุ่มมันใหญ่มันใหญ่เลย
มาพี่ลูกมาพี่
ตามเขาเคยเห็นนะในสวน
โอ้ยของง่ายตัวแล้วนะ
เออ
มีดไม่ห้าง มีดมีผัวก็คือกันบ่เข้าคือกัน <laughs> ผัวย่านเมียเด้คนผ้าบ่เขาคนเบาหา
เออ
เห็นไหม
เอ
ก็จะย่านย่านนะเราบ่เคยจับผ้าเสือ
อย่านจ้ะ
เราบอกอยู่ภาษาสาเมียไผไผสิบ่ย่านเอาวะ
ย่านอยู่ แนวย่านก็ย่านแนวบ่ย่านก็บ่ย่าน
โอ้ยมันสิเป็นแต่กินบ่นางงามเอ้ยเนาะ
ได้น้อยเดียวติ
อืมแค่หน่อยเดียวนะ
ยัง
มันจะเป็นแต่กินบ่นางงามเอ้ยคนน่ะน้อยเดียวนึงซั่น
เอาเห็นได้สัก
เฮ้ยน่ะทำนี่ก็ได้กินเลยเนาะ
อืม
มึงแน่น่ะ
ยังยังว้าวว้าว อะไรเหรอหลาน
ออกบ่ได้จ้ะ
โว้ย
จักสิเอาหยังเนาะ
ลูกบ้านค่ะ
เนี่ย
ให้เกิดมันเที่ยวเอา
ต้องหน่อย มาสิคะเตียงนะคะ
เปิดเพลงเลยเขานั่งเขา
เฮ้ย
นี่ไหนกับปิวแว่งนั่นนี่ กล่องทำนี่ ไปไปคอแล้วรถบาดเลยคอแล้วรถ จำแล้วบอกมัน
มันมักอหย่างขอบอยู่ของน่ะ
ทำนี่ผู้ดีกินได้สวยนะกินข้างในแหละ มาได้
ทีนี้มันน้ำตาลเข้าติ
ต้องกินน้ำตาลเขา ว่านะ
โอเคค่ะเอาเอาเคียงหั่นมันสิได้
อืม
เมื่อที่มามัน
นั่งดมขี้อายหันแล้วมาโลด
อืม ที่ไฟเบาดีได้แล้ว
โอ้ยเสียดายเด้เนี่ย
น้ำม่วงทองก็มาเห็ดคือ
มันชื่อเอาจากไหน
นี่น่ะพวกเฮาเนี่ย
คิดเอามา
อืมอืม
เห็นบ่นางทางมาน่ะมันย่างอยู่
อืม อืม
เมียนซ้ำเต้ยเฮ็ดเดี๋ยวม่วงโซมาเฮ็ดแล้วนี่
โอ้
อืม
ผู้ดีม่วงโซนะผู้ดีพาโปะ
มันบุรียังทันได้เข้ากลับเนาะ อันนี้มันเข้ากลับแล้วมันก็อยู่สุกเลย เดือนหน้าออกไปก็เริ่มแล้ว
มันเทิมกันเฮาสิเอามาเฮ็ด
มันจะคือไหมเนี่ยน้ำมันจะเข้ากลับไปได้
เฮาสิเฮาสิเอามาเฮาเห็นเขาเฮ็ดนะ
สิ
เฮาลอกมันนี่เฮาก็เอามันมาแล้วก็ต้มนั่นแหละต้มพอมันต้มใส่น้ำตาล
อืม
มันอยากแข็งได้แม่น่ะ
พอนั่นแล้วก็เอาออกมาตาก
ยามันน่ะ
แล้วมันก็เป็นมะม่วงงึบๆนะ
อืม
กินงึบๆ
มันก็แซ่บสิ เจ๊น้ำน้ำเมนบ่
บ่แล้วสิแช่มันยัง
กินเลย
อัน
กินเลยเดี๋ยวดิ
ตากแดดมันแห้งนะเก็บใส่กระปุกแม่นคือม่วงแผ่นแล้ว
เออ
เป็นนึบๆแล้ว
นี่เขามันก็เขาไปอย่างอื่น นี่พวกเขามันจะมาขีดเนาะ ตัวขีดอยู่ปลายว่าตัวพันอยู่พี่
มันต้องแช่น้ำปูนนี่
เออ
อืม
ว่ามันถือวิธีอยู่ว่า
ใส่น้ำมะนาวดิ
ม่วงส่งแล้วดิ
อืม
จากมันมันมันเห็นมันเห็นน้ำคลิปไปจากนาง อืม
ยาแล้วสู่แล้วคุณ
คือไปคือมันดิ
เดี๋ยวกันสิเอาสูตรกันมาเฮ็ดลองเบิ่งแน่
ที่ได้ม่วง เป็นไปกินนะ
เป็นมันก็เป็นซ้ำเป็นนี่แหละ
อันนี้ออกมาจะว่าเดี๋ยวเละจัง เป็นเขาเห็ดนะกรอบ
นี่สิแล้วก็หันได้นางหัน
เขาเห็ดนะกรอบกรอบ
นะ
มันสิเพิ่มนะ
เออ
บ้านมาแม่บ้าน มาหิไว้ แม่ไม่แต่ไม่อาทิตย์อืมเฮ็ดเบา
<laughs>
ไปเลยที่มันนี่ที่ ตอนแม่แล้วได้หนึ่งเนาะ
รัดแม่พ่อไปใช้
ฮะ
คิดนะ
จักแล้ว ถ้าบอผู้เอาเพื่อนในผู้โอ้โต
ปัดเพื่อนถามแม่แล้วว่า
อืม
ได้ดอกปัดเฮือนนอนถ่าดิ
อืม
ปัดได้ป่ะบอกนะบ่ได้ปัดถ่าเด้อเว้ยยันกุย บอกตรงบ่กล้าเข้า
แต่กันยังบ่กล้าได้
บ่ได้
ว่าอย่าบ่ได้เฮาเฮาย่านนะแม่
อืม
ป้าได้น้อยเดียวเลยเนาะ
แน่นอนเดี๋ยวแน่นางไงไปเอาวงโชว์ไป
เอาม่วงซอปะ
ไปเอาให้ได้ไปไปไปเอา
เอาเอาไม่แซ่
นี่
นี่น่ะคุยกันเนี่ย
ไป
ก็ไปแม่นเอาไป
ไม่แม่นเอาได้นางบอกพระมึงโชว์บ่ได้พาครึ่งพาครึ่งด้วยเลย
คาดคาดย่างกับขี่รถลงไป
เอากระตาน่ะไปใส่
เอ้าก็ใกล้ๆไงตรง
อ้าขี่รถก่อนเลย
ใช่
ตะกี้ไง ฟ้าบักลกๆ
มันสูงนั่นน่ะ
ได้อันนั้น
โอ้ย
มันต่ำกว่าที่
ดูหัวขักไปดิ
อย่าเห็ดมันลูกอย่าเห็ดมันอย่าเห็ดอย่าเห็ดมันลูกอย่าเห็ดมัน ทีหลังอย่าเห็ดมัน
เลยก็เห็ดไปกระเทินแน่เทินน้ำตาลในตอนนี้
กันต้มมันนั่นแหละต้มน้ำเกลือเลย มันพอได้ได้เนาะได้น้อยเดียว
บริเวณน้ำปูนมันนั้นนี่
แช่นะ แช่น้ำปูนให้มันกรอบโอ้เนาะเสียดายมันแก่เนาะ
อืม
ถ้ามันบ่แก่นี่คักได้ไหม
คิดว่าจะเสียมากินเจียวแล้วกิน
บ่ เราจะมาดองนี่แหละ
แม่งคือบ่มาอ้วนเนาะบ่ม่วนนะกู
อืม
อืม <laughs> โถแม่จะมาไป
แล้วสิมาจังได
<laughs> ขี่โลกนะ
ไม่ไงเขียนว่านี่เราใส่กันตะโลมได้บ้าง
อืม
ที่นี่เห็นไปจัง
เราใส่ ปกติเรานะ
ช่าเห็ดกองก้นกองกอยเห็ด
ที่เราก็ใส่เดือนละเทื่อ
อืม
งามเป็นเลย สอนมาบ่ อย่าเห็ดมันได้อลูกเด้อ
ไป ไปไปเอากันไป
ไป
เอากระตาใส่เด้อ
ลองทำได้เด็ดแห้ง
บ่อุ้มดอกคนเก่ง คนเก่งคนเก่ง ย่างเอาย่างเอา คนเก่งละ คนเก่งที่ต้องเอาหมกม่วง โอ้ย <laughs> ไปพวกแน่อันต้นมะฮุงนี่ก็เป็นหมาก <laughs> ตอนลงไปบ่เป็นหยังที่ตอนขึ้นมาที่ตีบ่ นี่นะมะ มะเขือนี่บ่เขาตำใช่ เขือขึ้นเนาะ ยังไม่ได้กินสมแน่มันนี่นะ แล้วแม่นยังเสียนายนะตอนไข่มดแดงบ่
มันแดดที่ว่า
กลางหบน้ำอาบ่ มาพี่มาอาอาจูงมา มา <laughs> โอ้ยหบมันก็ไปอยู่น้ำหวยมา เฮ้ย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 อู้ กากเกินนะฮะเนาะ กากเกินนะฮะ กากเกินนะ โอ้ยพนักงานนะตำเขาจะ
เราออกเริ่มพวกน้องใหม่แล้วเนาะ
เฮ้ย หลานสาวเอ้ย
มันทำได้แดดแห้งยังวะ
ไปย่างรถลูกย่างรถ ต้องถ่าอาดอกอากันสิเอาโตบ่รอดคือกัน
ต้องพี่นะยังเขาหนาว
<laughs>
ไว้เจอ
ย่างอย่างเดียวบ่ต้องซี่ <laughs> ฮะ
ไปเล่นไปเล่นก่อนไปเล่นข้างหน้าไป
ย่างย่างอีหลาแล่นแต่อีหลานะ
ไปยังยัง เออโบแมนกบ
เออบ่เป็นก็บ่เป็นเขียดทั้งนั้นแหละ
เออย่างไว้ไว้
เอาไว้ไว้ บ่อยากให้โม้หักกันนั่น เว้ย กล้องอ่ะ <laughs> ตวงหนาตี เอ้ยหมาน้อยเอ้ย ผูกกกเขาอันหน้าเขา กละกะลายเจ้า มะม่วง อยู่ใกล้ๆเฮือนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลย ย่างออกมาแบบ แบบเดียวเนี่ย ต้นบักใหญ่บักใหญ่พวกนี้แต่ต้นมะม่วงโอ้ลมแท้นี่เนาะ โอ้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  ลมลมลม ผัดมันสุกนี่บ้าคักขนาดได้นี่ ลมสิก็ไปหาเก็บหมากสุกมันได้นี่ โอ้ โอ้ลมโอ้ลมมาสิไป ลมมาสิไปปิดก่อน บ่ได้บ่ได้ต้องปิด เอาห่วงสอ ฮะ ปิดแล้วมัน มันลมพัด ลมพัดแล้วก็ปิดแหละ ผูกผูกผูก มันบ่เป็นพั่วเนาะแต่ว่ามันเห็ดย่อยยำยาง
ว่าแล้วหักแค่ข้างข้างข้างจะเป็นลม
ฮะ <laughs> โอ้ อย่าดมลงมาน้ำอันนี้
จะมา ยาเมื่อยยา
อย่าดมลงมาน้ำอย่าดมลงมาน้ำ
ยาเมื่อย
อย่าเมื่อยลงมาน้ำ ทั้งเมื่อยทั้ง
จบคือนั่นออกจากลูก
วะ มันเป็นผ้ายืดเด้ น้อยชุดละบอยนะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามมันบอกเดี๋ยวถามนะ มันชื่อว่าอ่ะอ่ะ
เก็บยาวะ
อย่าพาลูกอย่าพายืนอยู่ก่อนยืนอยู่ก่อน บ่พานี่มายืนอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวม่วงรถสิหัว
แดงลายรอบน้องยังมาใกล้แล้ววะ
อืมอืมบัวแดงกัดอีหลาอยู่นี่ละอีหลาอยู่นี่ละลูก อีหลาอยู่นี่ละ ไม่ต้องไปใส่ ยังยัง ยังลูก ใส่เด้ ใส่ถอดเอาเบิ้ง ถอดเอาเบิ้ง ใส่ใส่ใส่ โอ้ยขี้เหงื่อเอา โอ้นี่ลูกโอ้ แม่นแล้วพี่เอา ตายแล้วลูก แม่น แล้วเดี๋ยวอาบอกว่าให้ลงมาโตอยากลง ฮะ บอกกั้งกับยาเดี๋ยวลมปิว เดี๋ยวลมพัด โอเค ยัง ยังอยากเกาบ่ อยากเกาก็ถอดออกมาเลย อยากเกาบ่ ถอดออกมาถ้าอยากเกา หึ หึ ใช้เบิ้งถอดออกมา ถอดออกมาดู ถอดออกมา ถอด ถอดเบิ้งอืม ออกแล้วลูกมันออกแล้วลูก อุ้ย
ต้องต้อง
เออไว้นี่แหละจ้องกะสิเป็นหยัง <laughs> หึนเด้ ลงว่าเห็นยังได้อันนี้ลงว่าเห็นยังได้อันนี้ฮะ โอ้เลือดเฮากะเดี๋ยวขึ้นไป มะแดง
มันเห็นอ่ะ
มะแดงกัดกัดกัดคนนี่ เฮ็ดหยังเด้กับจ้องอ่ะ ลมพัดอ่าบ่กั้งหรอก ลมสิพัด ให้ไอ้ผ้าแม่นแล้วก่อนเอาจังเก็บ ยันมันตกใส่หัวอีหล่าหัน ใจ
ตาตาเนี่ย
มันสิตกใส่หัวอีหล่า ตกปก ตกปกใส่หัวอีหล่า อืม ตกปกใส่หัวอีหล่านะ อืมจังจังจัง ไปโอเคสวัสดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิเก็บมะม่วงก่อนเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะเมียงนะ ขันจ้องถือหัวโอ้ยบ้าบ้าอาตีอืออืออือ อืมกระตาดิพายกระตามันซ้ำกับเจ้าแหละเจ้าสิพายเห็นยังโอเคอ่าพาย ไปไปแล้วเนาะไปลงเลยคลิปนี้ก็จบคลิปไปแล้วเก็บมะม่วงก่อนหนนะผันยังอย่ากั้งมันอยู่ได้ชู เอ้าลมมือสิพัดเจ้าไปฮะ เฮ้เฮ้เฮ้ยัง เอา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 หานอาว่าอยู่ลมพัด ลมพัดได้ลูก <laughs> ลมพัดได้ ตัวเหยียบมันไหวตัวยกมันขึ้นโอ้ <laughs> โอ้ยเอากระจ้องไว้ว่านุ่นไว้นี่บอล ไปแล้วป้าลุงเอ๋ยสบายดีและสวัสดีว่าทุกคนทุกคนเด้อขันจ้องจะเอาคนขึ้นนี่